สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็เราจะมาสอน อี พี สุดท้ายนะครับ อี พี ที่สามนะครับ เรื่องการเดินสายไฟการประกอบนะครับ สายไฟที่เราทำมานะครับ เราก็จะตัดมาเป็นทรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับ ตัดมาเป็นทรงนี้นะครับ ที่เราต้องต่อ แล้วก็คือต่อตัวนี้นะครับ ผมจะตัดสายไฟไว้ให้มันเหลือนี่นะครับ เห็นไหมครับ เหลือสีไว้นะครับ เพราะเวลาเราถึงปุ๊บเราสามารถต่อสีเข้าหากันได้เลยนะครับ ตัวนี้เราก็จะต่อตรงตัวนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เราก็จะต่อเข้ากับฐานล่างที่เราเตรียมไว้นะครับ อี พี ที่สามไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็น จะเป็นลักษณะของการต่อนะครับ ผมก็จะต่อตัวนี้เข้าหากับช่วงล่างก่อนนะครับ ช่วงล่างเสร็จปุ๊บ เราจะต่อสายไฟยาวไว้ก่อน แล้วเราก็สอดตรงนี้เราก็จะเจาะรูสอดเข้าตรงนี้ไว้นะครับ ตรงข้างลำตัวรถนะครับ พอสอดข้างปุ๊บ แล้วก็ต่อชุดนะครับ เห็นไหมครับ มีตุ่มปิดเปิดนะครับ ตุ่มปิดเปิดนะครับ ดูนะครับมีตุ่มปิดเปิดนะครับ สายไฟอยู่นี่นะครับ ให้มีอะไรมากนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็นตัวลำโพงนะครับ แล้วก็มีสายสะดือนะครับ จากแมคโครนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ขึ้นมาหาแผงนะครับ แล้วก็ไขแผงติดกับผนังข้างไว้นะครับ พอเราเสร็จปุ๊บนะครับ เราติดกาวปุ๊บ เราเสร็จนี่ก็คือเดินสายไฟเสร็จแล้วนะครับ พอเดินสายไฟเสร็จเนี่ยเห็นไหมครับ ผมจะมีตรงนี้คือปิดนะครับ เราต้องหาซื้อบานพับเล็กๆนะครับ ตามกลุ่มตาม Lazada นะครับ มีขายนะครับ บานพับ พอเราจะเป็นเวลาเราไม่นะ เราก็ตั้งโชว์แล้วเราก็ปิดไว้ เห็นเหมือนอุ้มปกตินะครับ แล้วเราก็ทำคอนะครับ คอที่เราทำไว้เราก็จะมาเสียบใส่ แล้วเราก็ใส่บูท ก่อนที่เราจะใส่บูทเนี่ย เราจะดัดเหล็กอย่างนี้ขึ้นมานะครับ เหล็กตัวนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของ เห็นไหมครับ ตรงคอนะครับ พอเวลานี้หมุนขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะยกเหล็กขึ้น ยกคอหมุนเป็นลูกวงกลมนะครับ ตัวนี้เด็กถึงสามารถเล่นได้นะครับ เวลายกค้างยกอะไรมันก็จะวนลูปกลับมาเป็นที่เดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะครับ เรามาติดทีหลังนะครับ สติกเกอร์ก็สามารถใครสนใจก็สั่งซื้อที่ผมได้นะครับ ชุดละหนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ นะครับ รายละเอียดก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีมีอะไรยากนะครับ การประกอบนะครับ แล้วแต่ความชอบการวางหม้อน้ำอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ นะครับ ติ๊กเกอร์เป็นติ๊กเกอร์ใสนะครับ ใครสนใจก็สั่งไว้ได้นะครับ อี พี นี้ก็จะสั้นๆนะครับ ฝากกลุ่มรถเกี่ยวข้าวไว้ด้วยนะครับ กลุ่มโมเดลรถเกี่ยวข้าว แล้วก็เครื่องมือการเกษตรนะครับ กลุ่มผมเองนะครับ แล้วก็ติดตามเพจของผมด้วยนะครับ เพจโมเดลรถเกี่ยวข้าว by ช่างหนึ่งนะครับ โมเดลรถเกี่ยวข้าว by ช่างหนึ่งนะครับ ครับ ก็วันนี้ก็ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือเป็นแท่นรายละเอียดคือแท่นรถนะครับ เราถอดออกมานะครับ ตัดบริเวณนี้ออกไปนะครับ ก็จะเป็นคอนโซลนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจติ๊กเกอร์ก็มีขายนะครับ ชุดละหนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ ครับวันนี้ก็ อี พี นี้ก็ฝากไว้สั้นๆนะครับ เป็น อี พี สุดท้ายนะครับ ของโมเดลหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับ ถ้าใครจะเดี๋ยว อี พี ต่อไปจะเป็นการสร้างนะครับ รถโมเดลรถเกี่ยวนะครับ ตัวใหญ่นะครับ หนึ่งต่อสิบหกนะครับ สามารถปรับท่อลงขึ้นลงได้นะครับ ปรับท่อตัวนี้นะครับ ยกขึ้นลงได้นะครับ หน้าเกี่ยวหมุนได้นะครับ ครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ